แปด โอ้ยเนาะ สอง สี่ หก แปด 10 11.
11 แผ่น คือไว้ใช้ตัวใดมันเป็นนี่
บ่ฮู้จ้ะ
บ่ตู้พอพักอยู่ กินแล้วบ่ข้าวมื้อนี้
กินนี่
กินมี
ให้ยามแล้วเราอะบาด
มันยังก็
เราเอาเช้ากอกแลงกอก มันเบิดบ่มาเติมบาดนี้ ยามแล้วบ่ตู้ยามแล้วเราอะ จมมาเพิ่นฟังเด้อว่ะ
เอา กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย เอ้า ว่าสิเป็นเนาะพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศนำเด้อเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันเนาะ อยู่บ้านเฮือนของน้องปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย จังได๋เด้ ไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ย โต ทั้งตู้พ่อแล้วเฮ็ดผู้เดียวง่อมอยู่ทางนี้นี่
เดี๋ยวดอกลูก
โดยเป็นอะไร
อยู่ทั้งผม
โอ้ ก็เดี๋ยวเพิ่นให้ซะดอก
ว่าอยู่ทั้งผมบ่ได้มาถึงแดด
<laughs> เนาะ
โอ้ บาดนี้
โดย
แดดแล้วบาดนี้ เออ
ใช่บ่ บ่ต้าสิหาบน้ำให้เพิ่นบ่
ฮะ
บ่ต้านะสิหาบน้ำให้เพิ่นบ่ ถือไม้คมไม้คานว่ะ
ขึ้นปูนพอนี่เด้
โอ้ย ย่านเฮ็ดบ่ได้ดอก ย่านขั้นตอนรายละเอียดตัวนี้ โธ่ เนาะ เพราะว่าอยากได้บ่อนฮ่ม ผลท้ายได้บ่อนแดดดิ โอ้ยเนาะ
ตากแดด โอ้ย
ถืกตากแดดตู้พ่อแล้วว่ะ
ตาแล้วว่ะบาดนี้
ผิดแล้วเนาะ ผิดสูตรแล้ว เนาะ <laughs> หาตบแต่งนะทางตู้พ่อเลยนี่
จ้า จ้า
โธ่ ตรงเป๊ะคักเฉยบาดนี้เนาะ ป๊อดโธ่ อันนี้ก็ยังอันผู้ใดประดิษฐ์ให้นะคักแท้
โอ้ย ผลิตเอง
โอ้
วางยานี่ลูก
กำลังเฮ็ดวางยานี่ เป็นเด่นบ่คู่กันบ่
เฮ็ดแล้วก็ลองกันเลย
คักอยู่บ่ คักอยู่บ่
เออ คักอยู่แล้วลูกนะ
<laughs> เสียดายที่เจ็บมือนอนบ่กลมเนาะ
เออ มันบ่กลม
โธ่ เครื่องของประดิษฐ์ใหม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
คักคักคักเนาะ เบิ่ง มาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย โธ่ โหด ทางนี้ก็ขึ้นผาไวอยู่เนาะ โธ่ ใช้บ่อนบ่ต้าเฮ็ดวานนี่ รอดอยู่บ่ รอดอยู่เนาะ คักแล้วซั่นเนาะ
ข่อยเฮ็ดนี่นะ เบิ่งก่อนนะ ข่อยมากวดคราวเดียวนึงเกลี้ยงเลย
เฮ้ย บ่อนเจ้าบ่นี่ ปัดลายกอกลายได้บ่ต้าเอ้ย
ออกเกลี้ยง
โอ้ย ออกก็บ่ได้ดอก
เดี๋ยวหาว่าอยู่ ข่อยเฮ็ดนะ เฮ็ดขั้นตอนแล้วนะ
เอาตอนมิดชิดเลย
มิดชิดแล้วนะ
ต้องสร้างแล้วผู้อยู่เทิงแล้วเลยสิโปะปูนแท้เนาะ ข่อยเฮ็ดเบิดมื้อเว้นเพิ่นมาเว้าเพิ่นเฮ็ดไว้อีกแล้ว
ว่าเลย ตามสบายใจ
ตามสบายใจว่าซั่น รถผู้ใดบ่ตาคันนี้ เจ๊กึมเพิ่นบ่ โอ้ เห็นบ่ เห็นเรื่อยเนาะ
ย่านนั่น ย่านติดดอกติดดาวพุ้นน่ะ
ปะโทติดดาวอ่ะ บ่เป็นตาย้านแท้เนาะ
ย้านหยัง เฮาบ่เป็นผู้ร้ายเนาะ
ยันว่าผู้ร้ายในสายตาเธออีกแล้ว
บ่เป็นผู้ร้ายแล้วบ่ต้องกลัว
พักเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้ พักแล้วเนาะ ลงรอบแลง ตัวมื้อเช้านี่คือยองผานี่เนาะ รอบแลงเอาผานี่ แล้วบ่มื้อนี้ แล้วบ่
แล้วมื้อนี้
แล้วบ่ ไวปานนั้นบ่เนาะ คือยังอยู่สูงอยู่นะ ก็สิว่านี่
สูงก็บ่ย้าน
สูงก็บ่ย้านเด้ นำผา <laughs> คือทางในนี่แล้วเบิดแล้วเนาะ
แม่น
แล้วตัวนี้นี่คือสิต่อพี่บ่บาดนี้ แม่นแล้ว คือทั้งไม้ทั้งหยังก็มาเบิดล่ะ
มาหมด
ไม้ทั้งเบิดทั้งมวลจักเส้นก็พอ
จังว่าเลยเด้อ ข่อยก็บาดนี้
เอ้า บาดนี้ แสดงว่าต้องถามตู้พ่อแล้วพุ้น ถ้าฟังเว้านี่โอ้ยเนาะ
แม่น พ่อตัวนี้ไปวนเลยบาดนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว ถามตู้พ่อ
<laughs> เนาะ อยู่กับหม่องเลย
มืดตึ๊บ
มืดตึ๊บเลย
แม่น
ว้ายเนาะพี่น้องเอ้ย เช็ดบัตรจังน้อง คนกุ้ง
โอ้ย
คักอีหลีเนาะบาดนี้ ถามตัวไปบ่ได้ก็ไปบ่ได้คือกัน
บ่ได้เลย
บ่ได้
แล้วรถควันกุ้ม
ควันกุ้ม
กู้แต่ว่าตัวปูนก็ 10 ศอก
ปูนก็มาเพิ่มบ่
แม่น
ปูนก็มาเพิ่ม ไม้ก็มา
ไม้ก็มาวันนี้ ปูนมาวันนี้
ปูนมามื้อนี้ 10 ศอก
แม่น
คือนั่นย่านบ่พอบ่ หรือแบบใดนะ
แม่นแล้ว บ่พอแล้ว
ล็อตก่อนน่ะบ่พอ
ยังสองสอบเลยหมดก่อน
โอ้ 30 บ่หรือเท่าไหร่ก็
เอ้ย
อันเพิ่นเอามารอบก่อน
30 ศอก
30 เหลือสอง ป๊าดโธ่ โตนปลาย เกลี้ยงแซะ
เกลี้ยงแซะเลย
ป๊าดติโธ่ เบิดแล้วไปจักสามโตนสี่โตนเนาะ ปูนนี่เนาะ ตั้งแต่เฮือนหลังนี้ตั้งขึ้นมา ป๊าดโธ่
เฮ็ดก็ค่อย โอ้ย ถามเกลี้ยงตับ
เกลี้ยงตับ เริ่มยับหน่อยถอยลง ซอกินเกลี้ยงว่าซั่น
จักรจันทร์เด้อ ອອກເລີຍ ຖອຍລົງ ຖອຍລົງກໍໄດ້.
ຫຍັບໜ້ອຍຖອຍລົງເນາະ ແດດອ່ອນເລີ່ມລົງແລ້ວບາດນີ້.
ເລີ່ມລົງແລ້ວບາດ.
ໂທ້ ກວຍບຶ້ນເທິມຢູ່ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ນ້ອງປາບໍ່ຢາກໂບງບໍ່ຈັກບາດ? ຈັ່ງໃດ ສະບາຍດີ. ມັນຍັງພັດລົມນ້ອຍບໍ່? ມັນກໍເຢັນກໍເຍອະຢູ່ບໍ່?
ແລ້ວກໍອັນນີ້ພັດລົມນີ້ໄວ້ພັດໂທລະສັບເດ້. ມັນພັດຄົນກ່ອນ.
ນັບເບິ່ງຢູ່ບໍ່ໄມ້ນະ?
ໄມ້ເສັ້ນໜຶ່ງ
16 ແປ້ນເດ້.
ແປ້ນ 14 ແປ້ນ. ໂອ້ຍເນາະ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 11.
11 ແຜ່ນ. ຄືໄວ້ໃຊ້ຕົວໃດມັນແປ້ນນີ້?
ບໍ່ຮູ້ຈ້ະ.
ບໍ່ຕູ້ພໍ່ ໄວ້ໃຊ້ຫຍັງມັນກໍແຜ່ນ ແປ້ນນີ້?
ກົບພາເດ້.
ກົບພາ
ເທຄານ.
ເທຄານ. ໂອ້ ພໍຊຸມກ່ອນນະໝຸ່ນເບິດແລ້ວ.
ໝຸ່ນໝົດແລ້ວ ໃຊ້ການບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ແຕ່ເຮັດນີ້ກໍຍັງມາບິດບ້ຽວ.
ໂດຍ
ໂກບມັນຈັງລະ.
ສົມວ່າຊໍກິນກ້ຽງອີ່ຫຼີເນາະ.
ຊໍກິນກ້ຽງຂ້ອຍຍັງວ່າ.
ຊໍກິນກ້ຽງ ແມ່ນຄວາມລາວບາດນີ້.
ກ້ຽງຕັບເບິດ ທຸກຢ່າງບໍ່ໄດ້ຍັງ
ນັບແຕ່ໄມ້ກົບພາ.
ໂອ້ຍ ຄົບ
ຄົບ <laughs> ປູນສາມໂຕນສີ່ໂຕນກໍລຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ຈັກຄຳຊິວ່າຄືກັນແທ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຮຸບເຂົ້າກັນເລີຍ.
ຮຸບຜຶກ ເນາະ.
ເປັນແປດແຜ່ນ.
ແຕ່ວ່າເຮືອນພື້ນເຮືອນໄຟນີ້ກວ້າງປະມານເທົ່າໃດສະເພາະ?
ປະມານ 3 ແມັດນີ້.
3 ແມັດ.
ແມ່ນ.
ອອກ 3 ແມັດເລີຍ.
ແມ່ນ.
ຕົວຊິຕົກຢູ່ຫວ່າງນີ້ພີ້ໄປຈັກນີ້ເນາະ.
ພຸ້ນແຫຼະ ລອງຄຸມພຸ້ນແຫຼະ.
ແຖວນີ້ພີ້ໄປຈັກ 3 ແມັດນີ້.
ກວ່າແຫຼະ.
ກວ່າບໍ່?
ຄຸມປາຍຄຸມພຸ້ນແຫຼະ.
ພີ້ແຫຼະຕິ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ອໍ ໂທ້ ຊ່ຳເຈົ້າຊິໃຊ້ນ້ອງເອີຍ. ຊ່ຳເຮັດບາດນີ້ ຄະແນນວ່າເຫັນເຮືອນກວ້າງກໍຢ່າໄປຖິ້ມອາຍຸອາຍະໄດ້ເດີ ເຄື່ອງກະ ບໍ່ໃຊ້ແຈໃດກໍໃຫ້ກົວຫັງໜູກໍບໍ່ໄຫວເດ້ເຮີ້ຍ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ ຢ້ານງູຂຶ້ນໄປຫັ້ນລະ. ບໍ່ໃຊ່ຈັບຫາເຄື່ອງຫາຂອງຄົນງູດ້ວຍນະ. ໂອ້ຍ ມັນກໍຍິ້ມປານນັ້ນບໍ່ ເຫັນເຈົ້າຖືຫວນຖອຍລອບແລ້ວ. ຍັງບໍ່ເບິດຢູ່.
ຂ້ອຍສາກເດ້.
ສາກອີກແລ້ວ.
ສາກວານນີ້.
ມັນມີຈັກກັກເບິ່ງດູນະ.
ສາມ.
ໂອ້ ສຸດແລ້ວ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂອ້ ໂທ້ ໂທ້ ຄັກ ຄັກ ຄັກເນາະ. ນ້ອງປາຄຸມງານເບິດມື້ ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ.
ແມ່ນ ຄຸມແຕ່ພໍ່ຕູ້ນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ຄຸມແຕ່ພໍ່ຕູ້ເພິ່ນເນາະ ເຮັດແນວໃດສະໄຄດອກ.
ຕູ້ນີ້ກໍຄືອະໄລ ໄຄຍັງໄງ.
ທາງນັ້ນເລັງເສົາບໍ່ ເປັນແນວໃດ ຍັງບໍ່ໄດ້ແບບຢູ່ບໍ່?
ຍັງ ຍັງ ດຶງຂຶ້ນອີກ.
ດຶງຂຶ້ນອີກ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ຊ່າງວຽງຈັນເຮົານີ້ເຮັດປູນເບິດຫຼາຍໂຕນເດ້ນີ້ເຈົ້າ.
ໂອ້ ຫຼາຍໂຕນເດ້.
ແຕ່ວ່າປູນບໍ່ພໍກໍຢ້ານຊ່າງວຽງຈັນແຫຼະ ອັນນີ້ເພີ່ມເນາະ.
ໂອ້ຍ.
ຮະ ນົກບອກເລກ ຊ່າງເວົ້າແທ້ ບໍ່ເປັນຕາເຊື່ອປານໃດເດ້ນີ້. ເອົ້າ ຫາມາທາງໜ້າບັດນີ້. <laughs>
มาอย่างบ่ได้
โอ้ยเอาไปสีต้องไม่กระจาด
มา มาโชคมาเท
บ่ไว้มันเปียกเลยเนาะ ปากกระจาดสังกะสีซื้อมานะ 72 73ก็ได้ เออว่าแรกก็พอไม่ได้ยัง
อืม
ตัดหลอกตัดนี่
หนึ่งโปก ได้จัก คู่แล้วน้องมื้อนี้
บ่ได้ได้ค่อยละ
หากำลังชวนคู่แรกบ่นี่
เฮ็ดอย่างอื่นค่อย
เฮ็ดอย่างอื่น อันนี้เป็นคู่แรก ยังบ่ได้พักอยู่ กินแล้วบ่ข้าวมื้อนี้
กินมี
ฮะ
กินมี
เจ็บแอว
มา
เฮ็ดให้ยามแล้วเราอะบาด
อย่า
มันยังก็
เราเช่ากอกแรงกอก มันเหมือนผมมาเติมมาในยามแล้วบ่ตู้ยามแล้วเราอ่ะ
<laughs>
โอ้ยจมมาเป็นพังเด้อว่ะ
เออ เดี๋ยวเอาก๊อกไปทำสิดอก
ยังบ่ตา
นุ่มนั่งนุ่มนอนจัก
โอ้นุ่มนั่งนุ่มนอนบ่เป็นหยัง
แล้วโตนั่นมาดิ
อ๋ออันบักอ่ะ คนชุบอ่ะ
โอ้
โอ้ยเนาะ
จมโอ้ยเจ็บดังเจ็บแนวแล้วอ่ะ
โอ้ของมูจวดตอนนั้นเนาะ
แล้วตัว แม่น
มื้อนี้บ่ทันแล้วมื้อ
ตัวนั้นแล้วมันหลายทองตัวนั้น
นี้ยันบ่ทันแล้วมื้อนี้ยันสิเป็นนุ่มนอนนุ่มนั่งแล้วมื้อนี้
อย่าน้องมือใหม่
เว้าหัวสร้างเวียงจันทน์เพิ่นเนาะ
ประตูเนาะว่าอยู่จมโอ้ยเราว่าอยู่ลูกผมหาเก้า
บ่ ตัวนั้นนี่มัน ตัวนั้นนี่คักอลีติดได้ตัวนั้น ตาลงดำหน้า
เดี๋ยวเอาแบบใดเพิ่มบ่ เอาคักเด้อน้องเด้อพัดลมน้อยจะตกลงนี่แม่นเรียบร้อยแล้วได้
โอ้บ่ตาคิดว่าขึ้นคอขึ้นขามันแห้งเฮ็ดแน่นๆบ่แม่น
แม่นมันก็ต้องจีนแข็งกว่านี้นิดนึงมันจากอันนี้นี่
เออนี่เฮาวีเฮาเปิ้ใช่
แบบว่าเฮาไล่นะ
ตัวละเพิ่นตบแต่งมานี่เด้ ห้องตัวบ่ตาเฮ็ดว่านนี่ก็แล้วล่ะ
แต่งหน้าแล้วก็สิปาด
บ่แล้วคันสติ๊กก็เอาตัวซีนอ่อนแน่นิดนึง
แม่น
ไว้บ่อนเพิ่นสิทาคิ้วทาหยังหันนะ ทาสีตานี่
โตห้องพื้นครับโต
แม่นห้องพื้นกับอันนี้มันคนละแบบเด้เนาะ สอบนี้ไว้เฮ็ดหยังต่อบัดนี้
เอาไปไว้ทาเทียง
พาเที่ยง
นะ
โอ้ยพอสิว่าไว้ให้สอบทานก็บ่ว่าเนาะ
บริทานนี่
หยุดหมดแล้ว
ตัดไม้ทำไมป่า
เดี๋ยว
แห้งแล้งเลยนั่นแหละฝนยังบ่ตก
โอ้ยทางบ้านตกได้เมื่อคืนนี่น้ำเต็มให้เต็มคัน
โอ้คือบ่มาเชตีมาเนี่ย
ประมาณมื้อแลงเด้อสิบอก
เชฟาดมาแล้วแหละเนาะ
สิบอก มื้อแลงสิบอกให้มาตกทางนี้เด้อ
ว่า
หับเตรียมหับมือให้ไวเด้อทางให้ทางหน้ายังบ่ทันละไปอัด
อัดแล้วหมดเลยเด้
แล้วบ่ เตรียมตัวหับมือโลดฉัน
โอ้จะทุแล้ว
<laughs>
บ่เจ้าเว้านี่ก็สิถือเจ้าคอย เบิ่งแดดๆมานี่แม่
ทั้งบ้านตกแห้งเมื่อคืนนี่ รุ่นน้ำเต็มให้เต็มคันเลย
ตกแต่บ้านโคกเท่านั้นเนาะบ้านโคกชมบุรีบ่ตกนี่อยู่
แม่น โคกสมพอดียังบ่ฮอดยังบ่ฮอดกำลังอยู่กำลังเพิ่นจดรายชื่อขึ้นไปเมื่อวานนี่
ใครแน่ใครแน่จ้ะ แล้วก็ดึกแต่โคกใหญ่โคกน้อยนี่มิดอินกิน
เฮ็ดได้เนาะเมื่อคืนนี่แห้งอีหลีทางบ้านนะป้าโธ่น้ำห้วยน้ำห้องจนไหลบึ้นบึ้นเลย
พักแล้วแบบ
ผู้ใด
ตกพักจำนั้นแหละอ่านแล้วนะ
อันนี้ก็เบิดน้ำแล้วนี่แม่นเรียบร้อย
อ่านไปนี่
เพราะว่าเต็มคันบ่ได้แต่ละให้ ตัวเสียแต่อย่างเดียว
เดี๋ยวอย่างเดียว
บ่มีคนงานไปดำให้
โอ้โห
<laughs> กับบ่มีลุงไก่สอนพ่อมันแหละ
แม่น
เอิ้นผู้ใดก็คืออยากอืดแน่ลุงไก่สอนบ่มีแล้วว่าเป็นไปแล้ว
แม่นแล้ว คำมัดเพิ่นผู้นั้นอะไรจะอืดแล้ว ลุงก็ชวนไปเที่ยว
แม่นๆเรื่องนี้เพิ่นยังไปเที่ยวประเทศนอกอยู่
ว่างมือเจ้า เพิ่นยังไปอาเซียนเด้
<laughs> โธ่ ประสบการณ์ล้วนๆบ่ได้แม่นเฮียนแม่นบ่ทางสร้างเวียงจันทน์เฮานี่
เฮียนมาตั้งน้ำพอตั้งแต่ยังอายุ11ปีอยู่
ปัจจุบันนี้เด้
ปัจจุบันนี่19เลย
โอ้19 ปี เก่งๆเนาะ19 ปีเฮ็ดเฮือนเป็นละ
หากจะบ่ได้เฮ็ดดูก็ว่าแหละ
<laughs>
พอได้แก้อยู่
ใช้น้องปลาเจ้าเด้
บ่
อายุ13 14 ปี ขึ้นพาได้อยู่บ่
บ่เป็น
เรียบร้อย ญาตินะเฮือนงาม
เฮ็ดแตะกี้เนาะเฮ็ดน้ำพอ พอตีเอาหลายให้ ว่าเพชร
<laughs> ทั้งไห้ทั้งเฮ็ด
แม่น
โอ้ยเนาะ <laughs> สั่นก็บ่เป็นให้มื้อนี้ฉัน
เอาเฮ็ดมันงามบ่งามเนาะเราบอกว่าเพิ่นให้นะให้พร้อม อย่าเครียดเครียดแล้วก็มาเฮ็ดต่อ
ประสบการณ์พี่น้องเอ้ย โธ่เนาะฉันก็บ่ได้ไปฮอดเวียงจันทน์ดอกคันเฮ็ดบ่เป็นกะ
โอ้
<laughs>
ไปห้องด้วยกันนั่นแหละ
พี่น้องเอ้ย ได้มาจากประสบการณ์ล้วนๆเฮียนแบบบ่ได้นี่ได้พี่น้องเอ้ยครูก็แม่นพ่อเจ้าของใครแน่บ่ได้จ้างเฮียน น้องปลาก็จ้อยก็อนาคตก็อาจจะได้เป็น หัวหน้าคุมงานเนาะ
<laughs>
4 นิ้วแล้วต่อไปนี่
ได้กับลูกน้องดึกต้อง
<laughs> ผู้ที่ยังก่อยบ่คักประสบการณ์เจ้เฮียนมานี่บ่ได้แม่นแนวนี้ ก่อยไหม มือจับเลยน่ะเนาะ เป็นตายได้แนวนี้ ถึงขั้นมือยิงแยกอยู่แนวนี้ เมื่อวานนี่เบิ่งน้ำคลิปน้องแววตาคือว่า หากสัตว์หากหยังไปทางน้องป่าวานนี่เป็นอะไรวะ เมานุ่มบ่
ถ้าเกิดตาเห็นว่าหัวเด้อมันไปกิน
คนอื่นเมาเหล้าเมาเบียร์เจ้าละเมานุ่มเนาะ <laughs> ทั้ง ตู้พอแล้วคือสิบ่กินดอกนมมื้อนี้ ยันเมานมคือน้องป่า นมนั่งมันอยากอันตรายอยู่เด้ วานนี่ก็นมนั่งเหรอน้องวานนี่
เอาอยู่ก็บ่หลายครับผมแหละ
เลย
เอาหลายก็ยันเมาไว้ว่าแล้ว
<laughs> เมานุ่มนั่งน้องป่าวานนี่ก็ ປິດມັນຊະອ້າຍວ່າ. ຮະ? ຫັນມາສົ່ງຄ່າ. ໂອ້ຍເນາະ ຊິໄດ້ເງິນບໍ່ຈັກ. <laughs> ນ້ອງປາໃຫ້ເປັນຜູ້ໃຫຍ່ບໍ່ຈັກເນາະ. ເອົ້າ ຂ້ອຍຈົດລາຍຊື່ໄດ້ບໍ່ຕ້າເອີຍ? ຈົດລາຍຊື່ຂຶ້ນໄປແລ້ວ. ມັນເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງ ຄືຍັງລົ້ນຄົນຊຸບຢູ່ນະ?
ມັນເປື່ອຍເດ້.
ມັນເປັນກ້ອນບໍ່?
ໂ
ອ້ຍ
ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີບາດນີ້.
ແຮມອັນນັ້ນເດ້.
ເລີ່ມແລ້ວນີ້ ເລີ່ມແລ້ວ. ເຮັດບາດນ້ອງປາຄົນໄວໆບາດນີ້. ເພິ່ນນີ້ແຕ່ເພິ່ນເຄິງແຮ່ເຄິງຊາຍໄວ້ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ແຍກສ່ວນເບິດແຫຼະ. ລະຫວ່າງຫິ້ວປູນກັບຂຶ້ນຜາ ໄດ້ເມື່ອຍກວ່າກັນພໍ່?
ໂອ້ ມັນກໍບໍ່ແພ້ໝໍຫິ້ວປູນເລີຍເມື່ອຍ.
ເອົາ ກໍດຽວວ່າຊິເວົ້າວ່າຂຶ້ນຜາເມື່ອຍນີ້ບະ ບໍ່ຊ່ຳຫິ້ວປູນນະ ຊາທີ່ເຄີຍມານີ້ກໍຊິວ່ານີ້.
ໝໍຫິ້ວປູນນີ້ຕິເມື່ອຍ.
ຈັກຕີປູນ ຈັກຄົນຊຸບເນາະ.
ແມ່ນ.
ຫິ້ວພັດເຜີໆໝູ່ຢູ່ຊິໄກແນ່ ສາມສີ່ຄົນຂຶ້ນບາດນີ້ ແທບຊິບໍ່ໄດ້ນັ່ງເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ນັ່ງເລີຍແຫຼະ.
ກະດູກແອວ ພໍເຈັບກະດູກແອວອີກ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກ້າມນີ້
ພໍດີຄັກ ພໍດີງາມບາດນີ້. ແຕ່ວ່າໄດ້ ຍັງຊິໄດ້ກ່ອຍຢູ່ຈັກບາດໜຶ່ງເນາະ.
ກ່ອຍຢູ່
ເພາະວ່າຕາເວັນຍັງສູງຢູ່ ເພາະວ່າຊິເອົາໃຫ້ແລ້ວເລີຍຜານີ້ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ລຸ້ນໄດ້ໄຕ້ໄຟໃສ່ຫົວພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງຄັກແລ້ວ ເພື່ອມັນຊິແຫ້ງ ເພື່ອຊິແຫ້ງ ເພື່ອຊິໝັ້ງເນາະ.
ເຫັນໄດ້ໄຕ້ໄຟເລີຍມື້.
ຜາໄດ້ໄຕ້ໄຟມື້ນະ.
ຜາຂ້າງ.
ນ້ອງປາເບິ່ງຄັກເດ້ ເພິ່ນຈົນໄຕ້ຟືນໄຕ້ໄຟຄັກແນ່ເດ້. ແລ້ວເຮືອນນີ້ເຈົ້າຕ້ອງຜູກແຂນໃຫ້ເພິ່ນໂລດ.
8 ໂມງ.
ຂຶ້ນເຮືອກໍຈະຜູກໃຫ້ເພິ່ນ.
<laughs> ຜູກກໍຕ້ອງຜູກສີໜັກໆແນ່ໜ້ອຍ ຕູ້ແວ່ນ.
ເອົາ ເມຍເປັນລາກໝົດແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເອົານະ ຢ້ານເພິ່ນເມືອບໍ່ຮອດນະ ເຈົ້າເມຍເພິ່ນຊິໃຫ້
ເນາະ.
ຮອດຢູ່ ເມືອພັດເຮັດວຽກບໍ່ໄດ້ບາດນີ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ໄດ້ນີ້ວ່າຊັ້ນ. ເປັນໃດ ທາງນັ້ນບໍ່ໄຫວປູນແລ້ວ. ຢ້ານຝົນຕົກ. ອໍ ແມ່ນບໍ່ນໍ?
ຂຶ້ນກັນຫຼາຍກໍຝົນຟ້າມາບໍ່ທັນແຫ້ງມັນ.
ແລ້ວເສົາແລ້ວກໍຊິມາແຕ່ງບັນໄດບັດນີ້ເນາະ. ຕົບແຕ່ງໄປເທື່ອລະໜ້ອຍ. ໂທ້ ຈວດຈາດອີ່ຫຼີນີ້.
ໝູໃນກອງນ້ອຍ ອັນນີ້ມັນກອງນ້ອຍ.
ທາງນັ້ນນີ້ແມ່ນກອຍສະເພາະຂຶ້ນນີ້ເລີຍເນາະ ແຕ່ງແບບແຕ່ງແອວອັນນີ້.
ແມ່ນ.
ໂຕ ບໍ່ໄດ້ເຮັດເປັນລິ້ງເປັນລາຍບໍ່ພໍ່ ເຮັດແບບ
ເພິ່ນບໍ່ເອົາເລີຍ.
ອໍ ແບບກ້ຽງໆເລີຍ.
ແທນທີ່ພໍ່ກໍຈະເຮັດປູດກະເປັດໃສ່ແລ້ວ.
ກະປູດປີດຄືຕະປູດໄມ້ນີ້.
ແມ່ນ. ມັນເລີຍງາມ.
ກໍຄັກຢູ່ເນາະ.
ມັນງາມ. ເອົາມາອີກ.
ກິນແຕ່ນ້ຳຍ່ຽວເຮຍແລ້ວມື້ແລງຫະ ເນາະ ຍັງໄງ.
ເກັບໄວ້ເທົ່ານັ້ນນະ ເອີຍ ທາງນັ້ນໄປເບິ່ງວິວໄປໃໝ່.
ບໍ່ ປູນລົງກົວໄປຫັ້ນບໍ່ໄດ້ເກັບເດ້.
ໄປເກັບບໍ່?
ບໍ່ ປູນ
ປູນເກັບກັບປູນບໍ່ເກັບບາດນີ້. ອໍ
ປູນເກັບແລ້ວໄປລົງພື້ນກ່ອນ.
ປັດນີ້ແມ່ນແຫ້ງເລີຍເນາະ.
ເປັນດີແຫຼະ.
ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ ໄປ ເຊີນນ້ອງປາໄປເອົານົມນັ່ງໃຫ້ທາງລຸງຊ່າງລາວປະເນາະ.
ແມ່ນ ຮຽກວ່ານຳ.
ເອົານົມນັ່ງໃຫ້ທາງລຸງຊ່າງລາວຊະກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືຈັ່ງຊີ້ ຄືຈັ່ງບໍ່ຢາກເປັນເຫື່ອເປັນແຮງປານໃດເນາະ ຂາດນົມນັ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງ ຄັກແນ່ດີໂລ ນ້ອງແວວຕາເອົາມານຳມື້ນີ້ ນ້ອງປາຍັງບໍ່ໄດ້ຮາກຢູ່ມື້ນີ້. ວານນີ້ເປັນໄດ້ກວ່າຮາກລຸຮາກຫຼັງຄັກແນ່ດີໂລ. ເປັນໄດ້ນ້ອງວານນີ້ຄືວ່າຮາກແຕກປາກແຕກດັງແນ່ແທ້.
ໂອ້ ຂ້ອຍກິນນົມເນາະ ຂ້ອຍກຳລັງຊິກິນນົມ ໄອ້ແວ່ເພິ່ນເວົ້າໃຫ້ຫົວ ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າເກົ່າ.
ກຳລັງຊິກິນນະ ຟັງເວົ້ານີ້ເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົານົມໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນກ່ອນ ເນາະ ນ້ອງປາເນາະ ໄປສູ່ລຸງຊ່າງເພິ່ນກິນເນາະ. ນ້ອງກໍແບກນຳຫັ້ນລະ.
ບໍ່ ກິນຂະໜົມເລີຍ.
ກິນຂະໜົມແລ້ວບໍ່ກິນນົມບໍ່?
ບໍ່.
ຢ້ານອອກທາງດັງ. ວານນີ້ກໍເມົານົມ ເບິ່ງໃນຄລິບນ້ອງແວວຕາຍັງເປັນຕາຮ້າຍ ລວດອອກເຊັດບັດນີ້ວ່າ. ເປັນຈັ່ງໃດມື້ນັ້ນ ຄືວ່າທາງນ້ອງແວວຕາຊວນໄປໃສ່ສະຫຼອກສະໂລມຄັກແນ່?
ອໍ ຕອນກາງຄືນເຈັບທ້ອງ ມັນກໍຍັງເຈັບ
ຖອກທ້ອງ.
ບໍ່ໄດ້ນັ້ນແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໄປຫາໝົດຫາໝໍບໍ່?
ໄປສັກຢາມື້ນັ້ນກໍນອນໄຫ້ຢູ່ແລ້ວ ເພິ່ນສັກຢາ.
<laughs> ຢ້ານເຂັມຢາຕິ.
ໂອ້ຍ ເຈັບອີ່ຕິ. ເອື້ອຍມວຍຫາສັກໃສ່ເສັ້ນ ເຫັນດິ ນາງເອກເພິ່ນສັກໃສ່ເສັ້ນ.
ໃຜຫັ້ນນະ?
ເອື້ອຍມວຍ.
ເອົ້າ ມາແລ້ວບໍ່ ແຕ່ດຳນານະ? ເອົາ ໂອເຄ ນ້ອງຜູ້ ເອົານົມໄປສູ່ລຸງຊ່າງເພິ່ນກິນຊະເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ. ໂອ້ ຍັງຊິໄປຈັດການນ້ອງໝວຍຢູ່ເບິ່ງມາດຍ່າງນີ້. <laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜິດພາດປະການໃດ ກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ຄືຊິຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.